สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีแอปพลิเคชันหาเงินมาใหม่ล่าสุดนะครับผมนะเป็นแอปหาเงินฟรีถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ สามารถถอนเงินได้ตั้งแต่ 10 บาทจนถึง 500 บาทนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะหารายได้เสริมนะผ่านช่องทางหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็มีแอปพลิเคชันนะครับที่ทางน้องเนตตี้นะครับได้แนะนำเข้ามานะเป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Lucky You นะครับเป็นแอปพลิเคชันนะครับในการหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับสามารถที่จะทำ รายได้นะครับตั้งแต่ 10 บาทจนถึง 500 บาทนะครับตรงนี้เราก็เลือกเลยนะครับว่าเราต้องการที่จะหารายได้ กี่บาทนั่นเองนะครับมีตั้งแต่ 10 บาท 20 บาท 50 บาท 200 บาท แล้วก็ 500 บาทนะครับ แอปนี้เล่นฟรีนะครับทุกคนนะก็ถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับโอเคนะครับเราก็จะทำการติดตั้งนะสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับเราจะมาดาวน์โหลดพร้อมๆกันนะครับแล้วก็จะมาสมัครสมาชิกพร้อมๆกันแล้วก็จะมาสร้างรายได้พร้อมๆกันด้วยนะครับส่วนการถอนเงินถ้าหากว่าเพชรได้ถึงนะผมก็จะทำการถอนเงินถ้าไม่ทันก็จะทำคลิปแยกในส่วนของการถอนเงินนะครับ โอเคนะครับสำหรับแอป Lucky You นะครับตอนนี้นะมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 100K หรือประมาณ 100,000 ครั้งนะครับเกี่ยวกับแอปนี้นะครับก็เป็นแอปเกี่ยวกับ ลองเสี่ยงโชคแล้วก็รับรางวัลนะครับตรงนี้นะโอเค เกี่ยวกับแอปนี้นะครับก็เป็นระบบปฏิบัติการของ Android นะครับตั้งแต่เวอร์ชัน 5.0 ขึ้นไปถึงจะสามารถเล่นแอป Lucky You ได้นะครับมียอดดาวน์โหลด 100,000 ครั้งแล้วก็ติดตั้งนะครับตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคมนะครับ 2565 นะครับก็เป็นแอปใหม่ล่าสุดนะน่าจะเป็น ยังไม่ถึง 1 เดือนอีกนะครับแอปนี้นะโอเคเราก็ทำการกดทำการติดตั้งได้เลยนะครับตอนนี้ก็ดาวน์โหลดอยู่นะครับผม หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการเปิดแอปได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปที่หน้าของแอปนะครับก็คือ Lucky You อันนี้เลยนะครับ เรามาทำพร้อมกันดีกว่านะครับเผื่อที่ว่าใครที่สนใจนะครับที่จะเล่นแอปนี้นะครับ ขออนุญาตปิดเสียงนะครับผมตรงนี้นะโอเคเขาได้บอกว่านะยินดีต้อนรับสู่ Lucky You ต้องการรับเงินฟรีหรือไม่คลิกด้านล่างเพื่อดูวิธีเราก็กด คู่มือสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ อันนี้คือเป็นคู่มือเนาะเขาก็ได้ว่าให้เรา Open นะครับให้เรากดที่ Event แล้วก็ Open นะครับ อันนี้ก็คือ Open the box นะครับ and get free reward ก็คือเป็นการรับคะแนนฟรีแหละเนาะ Watch more video to get free cheese นะครับก็คือเป็นการรับชมในส่วนของวิดีโอ แล้วก็รับชีสไปหรือหีบสมบัติไปนั่นเองนะครับ เมื่อเรามีหีบสมบัติเราก็มาเปิดหีบสมบัตินั่นเองทุกคนนะก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็เนี่ยนี้ก็คือเป็นในส่วนของชีสที่เป็น silver นะครับ โอเคนะครับเราก็มาเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับจะบอกในส่วนของเมนูก่อนนะเมนูในส่วนของแอปนี้มีทั้งหมด3เมนูด้วยกันเนาะเมนูแรกก็คือเมนูกิจกรรมหรืออีเวนต์นะครับเมนูที่2คือเมนูได้รับนะครับและเมนูที่3ก็คือเมนูฉันนะครับ เรามาที่เมนูฉันก่อนดีกว่าเพราะเป็นเมนูเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของเรานะอันนี้แหละก็คือเป็นเมนูของการล็อกอินของเรานะครับให้เราล็อกอินด้วยนะมันจะมีการล็อกอินหรือสมัครสมาชิกนะผ่าน Gmail นะครับไม่สามารถที่จะสมัครสมาชิกผ่าน Facebook ได้ณตอนนี้นะครับวันนี้วันที่3มีนาคมมิถุนายนขออภัยนะครับ2565นะครับในวันข้างหน้าอาจจะมีช่องทางอื่นในส่วนของการล็อกอินนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเราเข้าสู่ระบบกันก่อนเลยดีกว่านะครับ หลังจากที่เราได้ทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าฉันนะครับมันก็จะมีในส่วนของหีบสมบัตินะครับก็จะมีหีบสมบัติอันนี้แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้คือเป็นคูปองนะครับน่าจะเป็นการแลกรับเงินหรือเปล่านะครับ100ก็เป็น500อันนี้ก็คือ100ก็เป็น500ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะแล้วก็คำติชมลองกดที่คำติชมก่อนนะคำติชมก็คือเป็นการเสนอนะเราก็เสนอให้กับทางแอดมินได้นะครับตรงมุมซ้ายมือก็คือจะเป็นในส่วนของเพชรแล้วก็ยอดเงินนะครับ น่าจะไม่มีแล้วในส่วนนี้นะครับมันมีแค่นี้เองในส่วนของเมนูฉันนะครับเรามาที่เมนูคำว่าได้รับนะครับเมนูได้รับก็คือเป็นเมนูภารกิจมีภารกิจด้วยก็จะมีภารกิจในส่วนของ กรอกรหัสเชิญนะครับก็คือเป็นการกรอกรหัสอ้างอิงนะครับก็เรากรอกไปจะได้รับอยู่ที่1บาทนะครับแล้วก็สิทธิประโยชน์แบบจำกัดเวลาสำหรับผู้ใช้ใหม่ก็กดคำว่าไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ อันนี้คือเป็นการกรอกรหัสเชิญนะครับตรงนี้นะเราก็สามารถที่ใส่กรอกรหัสเชิญของเพื่อนของเราได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมนะตรงนี้ก็ถ้าหากนะครับมีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนก่อนนะถ้าไม่มีของเพื่อนก็สามารถที่ใส่ของผมได้เลยนะครับ4404แล้วก็6044ตรงนี้นะครับเขาได้บอกว่านะผมนะเป็นกฎนะกฎเขาได้บอกว่ารับ14บาทสำหรับการเชิญเพื่อนแต่ละคนกรุณากรอกรหัสนะครับอ้างอิงภายในระยะเวลาที่มีผลบังคับใช้ผู้ใช้ใหม่นะครับควรกรอกรหัสอ้างอิงภายในระยะเวลา7วันหลังจากเข้าสู่ระบบนั่นเองนะก็คือภายในระยะเวลา7วันนี้นะครับเราต้องกรอกรหัสเชิญนั่นเองนะครับ1 2ก็คือข้อ2ก็คือ1อุปกรณ์และ1บัญชีสามารถที่จะกรอกรหัสอ้างอิงได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับรหัสอ้างอิงของคุณเองก็หรือรหัสอ้างอิงของเพื่อนของคุณที่ได้รับเชิญจากคุณไม่ถูกต้องนะครับก็คือว่าถ้าเราใส่รหัสเชิญของเราเองเหมือนที่ผมใส่ตรงนี้มันไม่ถูกต้องนั่นก็คือใส่ไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วก็พฤติกรรมการ หากคุณสามารถกรอกรหัสอ้างอิงของผู้ใช้ที่เข้าสู่ระบบของคุณเท่านั้น แสดงว่าสมมติว่า ผมนะครับสมัครก่อนนะครับ แล้ว ก็มีเพื่อนของผมก็คือเขาสมัครก่อนหน้าผมนะเขาไม่สามารถที่ใส่รหัสเชิญของผมได้นั่นเองนะครับ ก็คือว่าคนที่เขาจะใส่ได้ก็คือคนที่สมัครก่อนหน้าเรานั่นเองนะครับ 4 พฤติกรรมการโกงไม่ได้รับอนุญาต เช่นการใช้โปรแกรมจำลองหรือซอฟต์แวร์โคลนแอป ก็คือห้ามใช้เกี่ยวกับโปรแกรมจำลองใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่รหัสเชิญของน้อง เนตตี้ก่อนนะครับ C787 นะครับ อันนี้ก็คือของน้องเนตตี้เนาะ C787 นะครับ 9672 นะครับ โอเค แล้วก็กดส่งไปนะครับ อันนี้ก็ได้รับมา 1 บาทนะครับ ถ้าเราใส่รหัสเชิญของเพื่อนของเรานะครับ ตรงนี้นะก็ได้รับมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ จากนั้นก็เราก็มาที่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็นภารกิจสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับ ก็จะมีภารกิจในส่วนของการ ทำอะไรเอ่ยนะก็คือเป็นการรับอะไรสักอย่างรับโบนัสพิเศษเมื่อชวนเพื่อนครั้งแรกก็คือเป็นการชวนเพื่อนนั่นเองนะครับ ข้อ 2 ก็คือภารกิจรายวันนะภารกิจรายวันจะได้รับอยู่ที่ 14 บาทจากการเชิญเพื่อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อ 3 ก็คือรับ 70 บาททุกวันนะครับ อันนี้ก็คือลองกดไปก่อนนะ อันนี้ก็คือเป็นการของขวัญกดเปิดเลยนะครับ อันนี้คุณได้รับแล้ว 67 กดคำว่าดีนะครับ แล้วก็กดถอนเงินเขาให้เรากดถอนเงินเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ เขาไว้ให้เราแชร์นะครับ แชร์ลงกลุ่ม แล้วก็รับเงินสดเพิ่มนะครับ ก็ไปแชร์ลงกลุ่มต่างๆของเรานะผมก็ไปแชร์ในกลุ่มของ Telegram นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ผมจะแชร์ให้กับ นี่ 1 แล้วก็นี่ 2 นะครับกดแชร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็แชร์ไปแล้ว1แชร์ต่อนะครับ โอเคนะผมก็แชร์ครบแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนรับเงินสดเพิ่มนะครับก็คือแสดงว่าตอนนี้ผมยังมีไม่ครบนะเราก็ต้องแชร์ต่อแสดงว่าเป็นการเหมือนกับว่าเป็นการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับผมนะ โอเคนะผมนะต่อมาก็คือเป็นการรับเงินฟรีด้วยแอปตรงนี้นะก็คือกดว่าไปก่อนนะครับ เนื่องจากข้อจำกัดของแพลตฟอร์มบุคคลที่ 3 คุณจะได้รับเหรียญเป็นรางวัลและสามารถแลกเหรียญเป็นเงินสดได้โดยอัตโนมัตินะครับ 28,500 เหรียญสามารถแลกได้ถึง 1 บาทนะครับโอเค อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผมขอไม่ดาวน์โหลดนะแล้วก็อันนี้คือเป็นการดาวน์โหลดเกมหรือเปล่านะเป็นการรับเกมนะครับ น่าจะใช่นะครับตรงนี้นะ ก็หลังจากที่ผมนะครับได้กดคำว่าได้รับเมื่อกี้นะผมนั้นก็มาที่ Welcome to Offer Wall นะครับก็คือเป็นในส่วนของการน่าจะเป็นดาวน์โหลดแอปเกมนั่นแหละเนาะก็อันนี้คือเป็นภารกิจที่เราต้องทำนั่นเองนะครับมันจะมีภารกิจให้เราทำด้วยนะ ก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับมันจะมีเกมหลากหลายเกมให้เราไปดาวน์โหลดนะครับ ต่อมานะครับก็คือเป็นในส่วนของข้างล่างนี้ก็คือเป็นการเล่นเกมแมวนะครับ ก็คือเราต้องไปดาวน์โหลดแอปด้วยนะครับ อันนี้คือผมขอไม่ทำก่อนแล้วกันเนาะ มาที่คำว่ากิจกรรมกันนะครับ กิจกรรมตรงนี้มันจะมีกิจกรรมของการเช็คอินนะครับ แล้วก็กิจกรรมของการกล่องของขวัญสีเหลืองนะครับ แล้วก็กล่องของขวัญสีแดง แล้วก็กล่องของขวัญสีม่วง แต่ว่าน่าจะต้องรับชมวิดีโอด้วยนะ เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์ที่เป็นของการรับชมวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมนะจะทำการกดเช็คอินก่อนนะครับ กดเช็คอินแล้วก็ได้รับมาอยู่ที่ 0.1 บาท แล้วก็ 50 ลาสก็กดกากบาทปิดไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดต่อนะก็คือปิดต่อนะครับ แล้วก็มาเช็คอินใหม่นะครับกดเช็คอินได้หรือเปล่าก็คือมาเช็คอินพรุ่งนี้ต่อนะครับ ซึ่งมันก็ขึ้นเป็นเลเวลตรงนี้นะ ตอนนี้มียอดเงินอยู่ที่ 1 บาทนั่นเองนะครับ 1.1 บาท ส่วนการกดที่กล่องของขวัญนี้น่าจะเป็นการรับชมวิดีโอ เดี๋ยวผมขอลองกดไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปนะครับกดดูวิดีโอก่อนเรามาดูที่ตรงนี้ก่อนดีกว่าเขาว่าอะไรอยู่ในกล่องหีบกดเข้าไป เขาได้บอกว่านะครับในส่วนของกล่องสีเหลืองนะจะมี เงิน 500 บาทนะครับก็คือเป็นคูปองนะจนถึง 5 จนถึง 7 ครับแล้วก็เพชรจนถึง 2 เงินสดจนถึง 0.05 ก็คือคูปองนะจนถึง 7 นะ แล้วก็กล่องสีแดงก็คือคูปองจนถึง 7 เพชรจนถึง 7 เหมือนกัน แล้วก็เงินสดจนถึง 0.5 บาทนะครับ 0.25 บาท ส่วนกล่องสีม่วงนะก็คือจะเป็นในส่วนของ คูปองนะจนถึง 7 เหมือนกัน แล้วก็เงินสดจนถึง 1 บาท 0.05 สตางค์ ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในส่วนคูปองนั้นมันคืออะไรนะก็คือ 1,000 คูปองคืออะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็หีบไม้ก็แบบนี้เหมือนกันก็คือคูปอง 1,000 คูปองจนถึง 7 แล้วก็เพชรก็คือจนถึง 12 เงินสดจนถึง 0.42 บาท แล้วก็หีบสีน้ำเงินก็คือตั้งหีบสีเงินก็คือตั้งแต่ เพชรจนถึง 60 นะ แล้วก็เงินสดจนถึง 2 บาท.11 นะครับ โอเคเราก็ลองนะครับในส่วนของการกดนะ กดที่ กล่องของขวัญไม่ใช่กล่องตรงนี้นะครับ ที่เป็นข้อเปิดนะเรามาดูกันว่า จะได้รับอะไรกันนะครับ ผมกดนะในส่วนของกล่องหีบสมบัติที่เป็นสีเหลืองนะก็ได้รับมาอยู่ที่อันนี้คือบวก2แล้วก็100 ลาสนะก็ผมจะกดกากบาทปิดไป แล้วก็จะกดคำว่ากล่องสีแดงนะครับ กดไปปั๊บเลย ก็ได้เป็นเพชร8อัน แล้วก็ได้เป็นคูปองนะครับ3อัน3บวก3แล้วก็บวก2นะ กดกากบาทปิดไปก่อน แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งสีม่วงนะ ก็ได้ประมาณนี้โอ้โหได้เงินสดด้วย1บาททุกคนนะ โอเคนะครับ กดปิดไปต่อนะครับ แล้วถ้าเราจะกดอีกครั้งหนึ่งละมันจะเป็นการรับชมวิดีโอนะครับ ซึ่งเมื่อรับชมวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ที่เป็น ขีบสมบัติสีเหลืองเนาะก็ได้รับเงินมาอยู่ที่ 0.06 บาท แล้วก็คูปอง 100 ลาสนะครับ ตรงนี้ก็กดกากบาทปิดไปนะครับ ก็นะผมกดที่เลเวลเนาะอันนี้คือเลเวลข้างบนนะ ผมลองกดเข้าไปนะครับตรงนี้มันก็จะบอกว่าใกล้แล้วนะใกล้ถึง 1,000 แล้วทุกคนนะ อันนี้ก็ last ก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับEXP คือค่าประสบการณ์นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นการกดรับได้หรือเปล่านะ กดรับไปเลยได้ทุกคนนะ โอ้ มันได้จริงด้วย ก็คือเป็นภารกิจของเขาภารกิจของ Last นั่นเองนะ แล้วก็อันนี้คือเป็นวิธีการรับ Last ก็คือเป็นการเปิดหีบสมบัตินั่นเองทุกคนนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองนะทำการดูวิดีโอให้จบทั้ง2อันนะครับ ทุกคนครับเมื่อกี้ผมก็ได้ลองเล่นไปสักพักตอนนี้ก็ขึ้นเป็นเลเวล1แล้วนะครับแล้วก็ผมได้เล่นแล้วก็จนถึงได้รับเป็นหีบสมบัติที่เป็นกล่องไม้นั่นเองนะครับแล้วก็เปิดกล่องไม้มาก็ได้รับเป็นเพชร2อันแล้วก็ Last ก็ได้รับมาอยู่ที่100 Last ด้วยเช่นกันนะครับ นะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็คือว่าในส่วนของกล่องสีม่วงนะครับถ้าเราเปิดดูวิดีโอก็คือว่าเราต้องดูทั้งหมด25วิดีโอด้วยกันนะครับเราถึงจะสามารถที่จะดูได้ กล่อง3กล่องนี้ก็คือเป็นการรับชมวิดีโอโฆษณาทั้งสิ้นนะแล้วก็จะมีในส่วนของเพชรแล้วก็ Last อยู่ในกล่องด้วยกันนะครับอันนี้คือเวลาในส่วนของการรับชมต่อไปเนาะการดูวิดีโอนะในส่วนของ3อันนี้คือเป็นการรับชมวิดีโอโฆษณาทั้งสิ้นนะครับเมื่อเรานะครับรับชมวิดีโอแล้วก็มันเต็มตรงนี้เราก็จะได้รับเป็นกล่องที่เป็นกล่องไม้นั่นเองนะครับแล้วก็มีของขวัญข้างในนะครับผม มันก็มีแค่นี้เองนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้น่าจะเป็นเมนูของการเชิญเพื่อนนะครับไม่ใช่เมนูของการถอนเงินนะครับ โอเคทุกคนนะก็เป็นเมนูของการถอนเงินจริงด้วยทุกคนนะก็ เป็นการแลกเพชรนะครับก็แลกขั้นต่ำนั่นก็คือ100เพชรด้วยกันนั่นแลกได้อยู่ที่ 0.7 บาทนะครับตอนนี้มีอยู่ที่22เพชรด้วยกันส่วนเงินสดล่ะเงินสดก็นะครับก็สามารถที่จะถอนได้นะตั้งแต่10บาท20บาท550บาทแล้วก็ 2,200 บาทแล้วก็500บาทด้วยเช่นกันเนาะกฎของการถอนเงินนี่คือเป็นกฎต่างๆนะครับเราก็มาอ่านได้ตรงนี้นะครับผมนะเราก็สามารถที่จะถอนเงินได้ในช่วงเวลา 2 ทุ่มนะจนถึง 11 โมงเช้านะของวันถัดไปนะระบบอยู่ในส่วนของการรักษาบำรุงรักษาแล้วก็คุณไม่สามารถถอนได้นะครับ นะก็คือว่าตั้งแต่ 4 ทุ่มนะจนถึง 11 โมงเช้าไม่สามารถถอนเงินได้ถ้าเราจะถอนได้ก็คือถอนได้ตั้งแต่เวลานะประมาณ 11.01 จนถึงเวลา 29 ไม่ใช่เดี๋ยว21 นะครับนาฬิกา59 นาทีนะครับตรงนั้นคือเราสามารถถอนเงินได้นะครับแล้วก็ การถอนเงินนะครับจะใช้เวลาประมาณ 3-5 วันด้วยกันนะเงินถึงจะเข้ามานะครับตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะอันนี้คือเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับ แล้วก็นะครับทุกคนนะก็แอปนี้นะถ้าผมสรุปนะก็คือเป็นแอปในส่วนของการเปิด กล่องของขวัญนั่นเองนะครับก็คือเป็นการเปิดกล่องหีบสมบัติแบบนี้เองนะครับแล้วก็ลุ้นรับของภายในนะก็คือเป็นการเสี่ยงดวงนั่นเองตามที่ทางแอปเขาได้บอกในส่วนของ Play Store นะครับเขาได้บอกว่าเป็นแอปในส่วนของการเสี่ยงดวงนั่นเองก็คือเสี่ยงโชคนั่นเองทุกคนนะก็ใครโชคดีก็โชคดีไปนั่นเองนะครับผมนะก็การถอนเงินผมก็ยังไม่ได้ถอนเงินไปอีกเพราะว่ายังไม่สามารถที่ถอนเงินได้อีกมันยังมี เงินที่ต้องหาอีกเพิ่มนะครับการถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่10 บาทตอนนี้อยู่ผมมีอยู่แค่2บาท45 65 สตางค์นะครับก็เหลือประมาณ7 บาทนะครับ7บาท7บาท35 สตางค์ถึงสามารถถอนเงินได้เนาะเดี๋ยวยังไงก็ถ้าผมสามารถถอนเงินได้อีกครั้งหนึ่งนะ ผมก็จะทำการอัดคลิปแล้วก็ลงในช่องนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้คือภารกิจของการหาลาสนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะแล้วก็หาเพชรนั่นเองทุกคนนะก็เราก็มารับของได้ตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนนะก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ